นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ได้มีหมาป่าตัวหนึ่ง มันเดินทางเข้ามาในป่าใหญ่ จนมาถึงลำธารเจ้าหมาป่ามองเห็นลูกแกะตัวหนึ่ง ลูกแกะตัวนั้นมันกำลังก้มดื่มน้ำอยู่ที่ปลายธาราหมาป่าจึงพูดขึ้นมาว่า อาหารของข้าอยู่ใกล้ๆนี่เอง ข้าจะต้องหาอุบายกินเจ้าเป็นอาหารให้ได้ หมาป่าจึงได้ทำอุบาย โดยกายแกล้งโมโห แล้วตวาดออกไปอย่างเสียงดังว่า นี่เจ้าลูกแกะ เจ้ากล้าดียังไงถึงเดินลงไปทำให้น้ำขุ่นจนข้าไม่สามารถที่จะกินน้ำได้ ลูกแกะตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว มันไม่รู้จะทำอย่างไร จึงได้เพียงแต่ตอบโต้ไปว่า คงไม่ใช่ข้าหรอกท่านหมาป่า เพราะข้าดื่มน้ำอยู่ที่ปลายธารา จะทำให้น้ำขุ่นได้อย่างไรกัน เมื่อได้ยินดังนั้น เจ้าหมาป่าก็รู้สึกเสียหน้า แต่ก็ยังที่อยากจะเอาชนะลูกแกะให้จงได้ หมาป่าพูดต่อไปว่า ถึงแม้เจ้าจะไม่ได้ทำให้น้ำขุ่นก็ช่าง แต่ข้าได้ยินมาว่า เมื่อ6 เดือนที่แล้ว เจ้าเคยพูดถึงข้าไว้อย่างเสียหายหายหลายครั้งใช่ไหม ลูกแกะตอบไปว่า เมื่อ6 เดือนก่อนอย่างนั้นหรือ ตอนนั้นข้ายังไม่ได้เกิดเลย แล้วข้าจะพูดถึงท่านเสียหายได้อย่างไร หมาป่ารู้สึกเสียหน้าอีกครั้ง แต่มันก็พยายามที่จะผ่าน เพื่อที่จะเอาชนะลูกแกะให้จงได้ หมาป่าพูดต่อไปอีกว่า ถ้าอย่างนั้นคงต้องเป็นพ่อและแม่ของเจ้าแน่ๆ ที่พูดให้ร้ายข้า เพราะฉะนั้นเจ้าจะต้องชดใช้แทนพ่อกับแม่ของเจ้า เจ้าแกะ ลูกแกะไม่ทันได้พูดอะไรต่อ มันก็รีบวิ่งหนีออกไปจากลำธารทันที พอสัมผัสได้ถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตนเอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนพาลย่อมจะหาเรื่องกล่าวร้ายผู้อื่นอยู่เสมอ แม้ผู้อื่นนั้นจะไม่มีความผิดก็ตาม